สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ งานเข้าแล้ว กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เปิดฉากส่งโดรนพลีชีพโจมตีประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือหลายลูกจนทำให้ชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บหลายคน แต่กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้มากถึง 45 นาย และตำรวจอิสราเอลปลิดชีพมือปืนปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่ขว้างระเบิดใส่ตำรวจอิสราเอลจนทำให้สังหารมือปืนปาเลสไตน์ได้หลายคนและบาดเจ็บจำนวนมาก เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์นะครับเพื่อนรักของฮามาสที่อยู่ทางใต้ของประเทศเลบานอนบังอาจเหิมเกริมหนักเปิดฉากส่งโดรนพลีชีพโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับในพื้นที่เมืองกาลิลีฝั่งตะวันตกนะครับพี่น้องจนทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคนครับที่เป็นประชาชนชาวอิสราเอลนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 7 รายนะครับ รวมถึง 1 รายอาการสาหัสจากการโจมตีของโดรนพลีชีพของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ชั่วร้ายในแคว้นกาลิลีตะวันตกนะครับ ตามที่แพทย์อิสราเอลรายงาน โดยบริการรถพยาบาลเมกเกนเดวิดอาดัมนะครับกล่าวว่าได้ให้การรักษาผู้ประสบภัยใน 3 สถานที่ที่แตกต่างกันในพื้นที่นาฮาลียาด้วยนะครับ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน 1 ราย อีกคนอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง และอีก 5 คนอาการดีขึ้นแล้วนะครับพี่น้องตามที่หน่วยบริการรถพยาบาลของอิสราเอลรายงานไว้นะครับ โดยรายละเอียดผู้บาดเจ็บนั้นรายงานเพิ่มเติมว่ามีชายอิสราเอลอายุ 40 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกสะเก็ดระเบิดขณะขับรถนะครับและพุ่งชนข้างถนน และห่างออกไปอีกหลายร้อยเมตรในลานจอดรถแห่งหนึ่ง มีหญิงวัย 30 ปีได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดนะครับตามการรายงานของอิสราเอลนะครับและมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีก 5 คนเป็นผลจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับพวกเขา โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าสามารถระบุตัวโดรนหลายลำที่เข้ามาในเขตน่านฟ้าของอิสราเอลจากเลบานอนในระหว่างการโจมตีครั้งนี้ โดยกองทัพอิสราเอลรายงานว่าโดรนลำหนึ่งนะครับถูกสกัดโดยไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลส่วนโดรนลำอื่นๆนะครับสกัดไม่ได้นะครับพี่น้องพุ่งใส่ประชาชนชาวอิสราเอลจนทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคนตามที่รายงานมานะครับพี่น้องซึ่งฮิซบอลเลาะห์รับผิดชอบในการยิงโดรนเหล่านี้นะครับโดยอ้างว่าโจมตีฐานทัพทหารในพื้นที่แต่กลับเป็นว่ามาโจมตีประชาชนชาวอิสราเอลผู้บริสุทธิ์นะครับก็เป็นความชั่วร้ายของฮิซบอลเลาะห์ที่โจมตีใส่ประชาชนชาวอิสราเอลอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนี้นะครับพี่น้องสู้ทางทหารกับอิสราเอลไม่ได้ กลับมาเล่นประชาชนชาวอิสราเอลแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีสวนกลับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อย่างหนักหน่วงและสาสม ที่กองทัพอิสราเอลได้ยืนยันว่าได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศใส่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเมืองไมฟาดูนทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเมื่อไม่นานนี้นะครับโดยพุ่งเป้าไปที่อาคารที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใช้เล่นงานทหารอิสราเอลและประเทศอิสราเอลโดยการยิงจรวดและโดรนมาใส่ประเทศอิสราเอลนะครับและมีรายงานว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อย่างน้อย 4 คนเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้และตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลอาคารดังกล่าวนะครับถูกใช้โดยสมาชิกของหน่วยที่เรียกว่าหน่วยร่วมใต้ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกองบัญชาการระดับภูมิภาคของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนทางตอนใต้นะครับโดยกองทัพอิสราเอลเสริมว่าอาคารอีกหลังหนึ่งก็มีกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใช้งานก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีเช่นกันนะครับพี่น้องงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์จะยิงจรวดมามากมายเท่าไหร่แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและสะสมแบบนี้นะครับพี่น้องไม่จบไม่สิ้นสักทีสงครามครั้งนี้นะครับคาดว่าอิสราเอลจะหนักจะเต็มฮิซบอลเลาะห์ก่อนอิหร่านแน่นอนนะครับว่าอยู่ใกล้กว่านะครับพี่น้องจัดการได้ง่ายกว่านะครับควบคู่ไปกับการทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อกองทัพอิสราเอลนั้นจะได้กำจัดภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ให้มลายสิ้นไปนะครับไม่ให้มาเหิมเกริมยิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอลอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนใส่พื้นที่ของประชาชนชาวอิสราเอลแบบนั้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ลั่นแล้วว่าจะไม่ให้ใครหน้าไหนมาปลิดชีพลูกหลานของตัวเองในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลเองนะครับหรือถ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะโจมตีสวนกลับให้หนักและสะสมต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์อัปเดตสถานการณ์ในฉนวนกาซานะครับที่กองทัพอิสราเอลประกาศลั่นว่าได้ถล่มปิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาโดยกองกำลังภาคพื้นดินนะครับได้รายงานว่าในช่วงวันที่ผ่านมาได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรดับมากถึง 45 รายเลยนะครับโดยกองทัพอิสราเอลรายงานว่าในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานั้นทหารสำรองจากกองพลที่ 252 ได้สังหารมือปืนฮามาสได้ 20 รายในเขตเนฟซาริม คอริดอร์ใจกลางฉนวนกาซาด้วยการสู้รบในระยะประชิดและการโจมตีทางอากาศและนอกจากนี้กองกำลังจากกองพลที่ 162 ยังได้กำจัดผู้ปฏิบัติการก่อการร้ายอีก 25 รายในเมืองราฟาในทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับรวมเป็น 45 รายนะครับที่กองทัพอิสราเอลกองกำลังภาคพื้นดินรวมถึงกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มปิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดสักทีนะครับฮามาสไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนนักหนานะครับถูกกำจัดทุกวันก็ยังเหลืออยู่ทุกวันนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ย่อท้อนะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนไปนั้น งานนี้ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสุดท้ายยังไม่หมดไปจากฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลก็จะมาโจมตีสวนกลับจัดหนักจัดเต็มอย่างสาสมแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะครับ ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือพระอัลเลาะห์ในนรกต่อไปนะครับ จากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับ เพราะว่ามาก่อกรรมทำเข็ญกับประเทศอิสราเอลก่อน สุดท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวที่รายงานไว้ว่าตำรวจตระเวนชายแดนของอิสราเอลนะครับ ได้สังหารมือปืนชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงดับ 4 คนนะครับ และทำให้บาดเจ็บอีก 10 คนระหว่างการปฏิบัติการข้ามคืนในเขตเวสต์แบงก์นะครับ ตามที่ตำรวจอิสราเอลกล่าวไว้ โดยตามรายงานของตำรวจนั้น ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์นะครับ ที่มีกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้พยายามจะขว้างระเบิดใส่ตำรวจตระเวนชายแดนของอิสราเอลนะครับ แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอล โดยตำรวจตระเวนชายแดนของกองทัพอิสราเอลก็ถล่มโจมตีนะครับพี่น้อง จนทำให้ดับสยองไปถึง 4 รายและบาดเจ็บอีก 10 รายเลยนะครับพี่น้อง โดยตำรวจอิสราเอลเผยว่าเจ้าที่กำลังทำงานเพื่อตามจับกุมกลุ่มก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับ ที่ต้องการตัวในเขตเวสต์แบงก์เมืองเจนิน และผู้ก่อการร้ายที่ต้องสงสัยในคดีก่อการร้ายด้วยนะครับพี่น้อง แต่ก็มาถูกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เปิดฉากเล่นงานก่อน และสุดท้ายก็สามารถตามถล่มปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงเหล่านี้ จนทำให้ดับสยองไปทั้ง 4 คน บาดเจ็บอีกนับ 10 คนเลยนะครับพี่น้อง ตามรายงานข่าว ส่งผลให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็กวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของอิสราเอลทั้งที่อยู่ในฉนวนกาซารวมถึงอยู่ในเวสต์แบงก์ด้วยนะครับพี่น้อง งานนี้ก็ใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ส่งกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเอง เพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เอง ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไป ขอบคุณมากครับ